วที่จะถึงเนี้ยเกาะเสม็ดของเราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
คือวันหยุดยาว 3-4 วันที่จะถึงนี้นะคะ เราก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วในการที่จะรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์พอสมควรนะคะ ในการที่จะมีจุดขึ้นลงแล้วก็คัดกรองนักท่องเที่ยวให้ทุกคนมั่นใจได้นะคะ แต่ว่าด้วยเนื่องจาก ประกาศวันหยุดวันที่ 21 เนี่ยค่ะเป็นวันหยุดแล้ว แล้วมีการยกเลิกนะคะ ให้ไม่ใช่เป็นวันหยุดเนี่ยตรงนี้ก็จะมีผลกระทบอยู่บ้างพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะได้จองห้องพักแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาในช่วงวันหยุดนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้มีการรันวันขึ้นเกิดขึ้น อันนี้ก็คือเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ แต่ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยมีเยอะอยู่แล้วนะคะนับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวก่อน ที่จะมีวันเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ยนะคะ ก็ให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมนะคะในการรับนักท่องเที่ยวซึ่งเราก็มีความพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าเสียดายนะคะที่วันพฤหัสนะคะที่ 21 เนี้ยไม่ได้เป็นวันหยุด เพราะว่าทุกคนได้ plan งานเอาไว้แล้ว นี่ก็ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลคิดยังไงนะคะ แต่ก็น่าที่จะให้เพิ่มวันหยุดชดเชยเป็นช่วงสิ้นเดือนก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการหยุดชดเชยเป็นของเฉพาะส่วนภาคกลางใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับภาคตะวันออก อันนี้ก็ถือว่าทำให้เราสูญเสียและขาดโอกาสในช่วงวันหยุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ